โอเค
ครับ
วันนี้นะคะ ก็คือมารับรางวัลกันแล้ว
แต่
ของพี่ซีก่อนเลยค่ะพี่ซีสองรางวัล
โอ้อันนี้รางวัลเดี่ยวเป็น People of the Year นะครับสาขาการแสดงก็โอ้โหดีใจมากเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นทีมงานค่ายดูมันดิเองหรือตัวผมเองด้วยแล้วก็แฟนๆทุกคนแล้วก็ทาง KAZZ Award ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนี่คู่กันเป็นขวัญใจ KAZZ นะครับผม
เป็นขวัญใจ KAZZ อะขวัญใจ
ขวัญใจ KAZZ
KAZZ Magazine
ปกติรู้จักแค่ขวัญเอ้ยขวัญมาแต่นี่เป็นขวัญใจ
อืม
ไม่เสียขวัญด้วย
ก็ ดีเรียกว่าดีใจก็ดีใจนะดีใจมากๆเลยที่แบบ KAZZ ให้เราเป็นขวัญใจเพราะว่าเราก็อยู่กับ KAZZ มานานมากแล้ว KAZZ ก็คือน่ารักกับซีนุนิวเสมอเลยครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ขอบคุณมากๆเลยสำหรับรางวัลนะครับ
ใช่แล้วก็ทีม KAZZ นี่คือเขาทำคอนเทนต์เก่งมากฮะน่ารักมาก
ใช่
สรรหาอะไรมาใหม่มาให้พวกเราทำ
ชอบแบบมีเกมสนุกๆเกม
ครีเอทีฟมาก
ยากๆมาให้เราเล่น
ยากๆให้รู้ว่าเราทำไม่ได้
ว่าเราไม่ฉลาดเท่าไหร่
ใช่คือแบบว่าใครอยากได้ขวัญใจ KAZZ นะครับผมก็คือเขาไม่ชอบคนฉลาด <laughs> เล่นตัวเอง
<laughs> จริง
ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจจริงๆเลยนะเพราะว่าทุกคนก็คือพูดถึงกันตลอดสองคนนี้ไปทางไหนก็ซีนุ
หุยอันนี้เขาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเยาวชนเขารักเขาได้รางวัลขวัญใจโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการทุกปี
อืม
ตอนนี้เขาขวัญใจแบบว่าทุกๆขวัญใจเลยขวัญใจพี่ซีด้วยเปล่า
ขวัญใจผมด้วยฮะได้ไหมอ่ะ
นะ
หรือว่า ฝากทาง KAZZ ด้วยฮะมีขวัญใจเฮียไหมฮะ
เออ
อยากโหวต
เฮียก็ต้องมอบให้เองไหมล่ะ
ขวัญใจเฮียแล้วก็ผู้เข้าชิงมีแค่นุนิว
ล็อกมงปะ
เอาไม่ได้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 
<laughs> ล็อกมง
งั้นแสดงว่าเฮียต้องเตรียมรางวัลแล้วแหละ
รางวัลอะไร
รางวัลขวัญใจเฮีย
ขวัญใจ
ที่มีผู้เข้าชิงคือนุนิวกับนุนิวแล้วก็นุนิว
มันได้
อ๋อ
ถ้า โอเคเดี๋ยวปีหน้าเปิดซีพฤกษ์อวอร์ดมีรางวัล
<laughs> ผู้เข้าชิงนุนิวนุนิ้วนุนิวนุนิวนุนิว
ไม่ได ต้อง
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกที่แบบว่าความรักที่มีแฟนมีให้เราอ่ะมันเหมือนกับแบบมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่
ฮะ จริงหรือเปล่า ไม่จริงๆมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นมีเพิ่มขึ้นก็มีน้อยลงบ้างมันเป็นเขาเรียกว่าวัฏจักร เนาะวัฏจักรเราก็ทำหน้าที่ตรงนี้เราให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากแฟนๆ support เราทั้งสองคนด้วยผลงานของเราทุกชิ้นงานด้วยก็ตั้งใจทำมากๆครับไม่ว่าจะเป็นผลงานไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าการร้องเพลงรวมถึงต่างๆนานาครับผม
แต่ว่ายังกวาดรางวัลอยู่อย่างเงี้ยมันน่าจะแบบเป็นความรักที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะพี่ซี
อืม
นะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฮะ
เอาแค่นี้เหรอ ทำไม <laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะตอนนี้
อ๋อนั่นแหละครับก็ใช่ก็ ดีใจอยู่แล้วที่แบบทุกคนยังไม่ทิ้งเราไปไหนทุกคนยังแบบ เมื่อก่อนเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นทุกคนก็คือคอยสนับสนุนเราทุกอย่างเวลามีรางวัลอะไรก็จะคอยโหวตให้อย่างผมเมื่อกี้ยังไม่ได้ขอบคุณอันนี้เลย
อ่า
Popular Male Artist Award นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่โหวตให้นุนิวนะนี่ก็ได้รางวัลมาแล้วเอามาฝากทุกคนแล้ว
อืมเป็นยังไงบ้างคะคิดว่าแบบด้วยพอได้รางวัลเนาะและนี่เป็นแบบ Popular Artist
เป็นยังไงหรอเป็น Popular Artist ก็จริงๆรู้สึก <laughs> ผมก็ไม่ได้ Popular ขนาดนั้นนะ
ป๊อป
อ๋อปอ
ไม่ป๊อป
มา
popular
การันตีโดยซีพิกอวอร์ด
อะไรหนูไม่ป๊อปป๊อปทุกปี
<laughs> ไม่ได้ป๊อปขนาดนั้นหรอกมีศิลปินท่านอื่นๆก็ป๊อปเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้ละกันผมก็ จะเป็น ก็จะเดินไปทางศิลปินอีกยาวๆนั่นแหละครับแต่ก็ทำหลายอย่างเนาะ <laughs> แสดงแล้วก็แสดงด้วยเพลงเดี๋ยวออกมาอีก หลายเพลงเลยใช่เดี๋ยวจะทำอัลบั้มด้วยเมื่อกี้พูดที่พูดไปบนเวทีนะครับว่าปีนี้เดี๋ยวก็จะมีอัลบั้มเต็มก็ฝากทุกคนรอด้วยครับ
ครับผม
แล้ววันนี้ค่ะลุควันนี้คือแบบโอ้โห
อ๋อเป็น
ทำ
เรียกว่าเมื่อกี้ก็ไปวิ่งงานมา
เออ
โชว์มายากล
ไม่หมายถึงว่าพี่ๆสื่อเขาก็วิ่งงานมาด้วยไม่ใช่หรอ
พี่ๆบางคนก็วิ่งมาเหมือนกันนะ
สับขากัน
กลับมา
คุ้นๆ ใช่เราก็ต่างคนต่างวิ่งมาแล้วก็โชว์มายากลเปลี่ยนสีผมเลยใช่ครับเมื่อกี้
เซอร์ไพรส์มาก
ไปงานนาสมาผมสีดำนะครับ <laughs> มาถึงงานนี้เอาเปลี่ยน
อันนี้คือสีจริงใช่ไหมหนู
ก็จริงทุกสีอยู่แล้วหนูสามารถเปลี่ยนเนี่ยก็เมื่อกี้สีดำที่ไปอ่ะก็เป็นสีดำจริงๆ
งั้นพรุ่งนี้ขออีกสีหนึ่ง
ผมหนูจะได้เดี๋ยวคืนนี้ไปย้อม
สีใหม่
เฮียอยากได้สีอะไรคะอยากได้สีอะไร
สีใหม่
เตรียมสำหรับสีอะไรไหมคะ
สีใหม่ พี่ๆเขาไม่รู้จักสีใหม่หรอก
เอออะไรอ่ะเออ
<laughs> นี่ไงพี่เขาไม่รู้
ก็ดีแล้วพี่ๆเขาไม่รู้สีใหม่ก็สีผมใหม่ครับสีผมใหม่
<laughs> สีอ่อนสีใหม่สีใหม่
สีผมใหม่
อ่า
เมื่อกี้งานนาเสร็จแล้วก็ไปย้อมไปฟอกมาเป็นอันนี้
ไวมาก
ใช
จริงผม่อยากทำบ้าง
ไวเกิน
แป๊บเดียวครับร้านเขาเก่งเป็นแบบ
เออแต่ว่าลุควันนี้ก็คือแบบ
ร้านเก่งเกินไปหนู
<laughs>
ลุคนี้ก็คือเป็นไงบ้างคะเรียกว่าสว่างไสวมาเลย
โลกนี้รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าตอนแรกผมมาถึงก่อน แล้วเราก็รอเขาครับผมเพื่อที่จะเข้างานพร้อมกันนะครับพอเขาจะมา ก็รอเห็นชุดตกใจกว่า
อืม
แหวกหลังด้วย
ไหนสิยังไม่เห็นเลยอ่ะ
อย่าไปยุเขาเดี๋ยวเขาหัน
อ่าอีกนิดนึงลงอีกนิดนึงอ่า
<laughs> ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็น
อ่า
สมมุติถ้าผมใส่ชุดแหวกหลังนี้จะรับได้ไหมฮะ
รอเลยรอดูได้ไหมคะ
เฮียก็แหวกได้ได้ครับ
หนูได้ไหมคะให้เฮียใส่ได้ไหมคะ
แหวกหลัง
ได้
ไม่เฮียขอแหวกหน้าแล้วกัน
เอาละ
นี่ก็แหวกอยู่นะ
ไม่ของเฮียไม่ได้เป็น C2
อ๋อแต่วันนี้หนู
แสดงว่าครั้ง
C2
หนูสิ
เออ
ชอบ แรงเหลือ
สโลเลยเหรอ
เออ slow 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 เออ
โอ้ชาติหนึ่งหนูจะได้ใส่สักทีหนึ่ง <laughs> หนู
ทำไมนานๆไม่ใส่อะคะ
โชว์บ้าง ก็ไม่
หลังจากนี้แหละหลังจากนี้แหละ
ไม่เขินครับอย่าใส่บ่อยเลย
แต่ว่าไม่มีคนห้ามใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ห้ามครับ
แค่เขินอย่างเดียว
จริงๆใส่บ่อยก็ดีครับผม
เพราะว่า
แฟนๆชอบเนี่ยข้างหลังเนี่ยกรี๊ดกราดนะ
<laughs> แล้วพี่ชอบแล้วเฮีย
ทุกคนชอบ
ทุกคนชอบ
ชอบไหม พี่ซีชอบไหม
ชอบไหมก็ถ้าหนูชอบก็ไม่ได้เกี่ยงนะถ้าหนูชอบ
จริงๆหนูก็ชอบแต่ว่าไม่ใส่บ่อยเพราะว่าขี้เกียจคุมน้ำหนัก
ขี้เกียจเขมว
<laughs> มันต้องคงหุ่นไว้ไงใช
ใช่ใช่มันต้องเขมวไว้ด้วย
่
ตอนนี้ผมก็เขมวอยู่ครับผม
อ่ะ
อ้าว <laughs>
อ่ะข้ามฟ้าหน่อยเป็นที่พูดถึงเกรียวกราวมากยิ่งเฉพาะ
ข้ามฟ้าเคียงเธอ
EP ที่ผ่านมา ยังไงบ้างคะ
ให้หนูพูดก่อน
อ๋อใช่ครับ EP 4 on ไปแล้วทุกคนแบบชอบมากเลยมันมีหลายอย่างที่แบบคิดว่าทุกคนน่าจะว้าวมากๆคือไม่รู้จะโฟกัสอะไรดีเลยอ่ะ
โอ้มากทุกอย่างเลย
ยังแบบ ยังไม่ทันตกตะกอนซีนก่อนหน้าเลยอ่ะคือซีนต่อมาก็ฮะ อีกแล้วอ่ะแล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอะครับแบบมีหลายอย่างมาก
ตกละครซีนต่อหน้า
EP 4คือสนุกมาก
พีคทุกตอนพีคตลอด
ใช่มันพีคทุกซีนเลย
ใช่เร็วมากเร็วมาก
แขกรับเชิญก็พีค
ใช่ยังไม่หมดฮะตัวละครมี
แน่น
อืม
มากกว่านั้นเยอะครับผมรอดูว่ามีใครบ้าง
จริงเหรอ เราเริ่มอยากไปเอมิลีบ้างแล้วนะเนี่ย
อยากไปเอมิลีจริงๆผมก็อยากไปเหมือนกันตอนนี้อยากออกกองเหมือนกันไม่ได้ออกกองนานมาก
อ๋อเหรอคะ
วันนี้ก็คิว64ครับคิว64เหลืออีกไม่ถึง10คิวครับผม
ใกล้ยังคะ
ใกล้แล้ว
ก็เป็นซีนที่สำคัญทั้งนั้นเลย ซีนที่หนูไม่น่าชอบเท่าไหร่
spoil แล้วไง spoil แล้วไงเออ
เพราะว่าหนูขี้เกียจไม่ชอบออกกำลังกายไง
<laughs> ซีนเหนื่อยครับซีนเหนื่อย
อ๋อทีมเหนื่อย
เดี๋ยวชลันจะแข่งแทนคณินครับผม
จะเริ่มแข่งแล้วใช่ไหมคะจะเริ่มแข่งหรือยัง
จะเริ่มแข่งแล้ว
ใช่เดี๋ยวจะแข่งแล้วครับ
อ่าฮะ อ่ะที่ผ่านมาเนอะเห็นที่พี่ซีแบบว่าชวนแฟนๆไปดู EP 3เป็นยังไงบ้างคะป๋า
สนุกมากฮะสนุกเราสองคนหรือตัวผมเองชอบการ react จากการที่ดูแบบพร้อมกันของทุกคนอยู่แล้วฮะก็เลย
อืม
จัดขึ้นมาครับผมชลันเหมาลงไปเลยนะครับผมโดยสนับสนุนจากพี่ออฟด้วยค่ายด้วยตัวหนูด้วยนะฮะก็ให้เครดิตเขาด้วยแต่ ตอนนั้นหนูไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเราเพิ่งประกาศ EP 7 ไปนะฮะก็อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันที่ Central World นะครับผมบอกเลยว่า
อืม
ร้อนแผดเผาแพรวพราว ทองอ่ะพูดคำเนี้ย
จริงเหรอ
มันคือทองคำมันมีมูลค่ามาก
EP หน้าเหรอ
EP 7
เอ้ยอ๋อ EP 7 EP 7
ใช่ครับผมนี่พูดถึง EP 7นะฮะเรา
ว้
มีความ
ยังไม่ถึง
าว
พิเศษแบบว่าจะต้องมาดูด้วยกัน
คือแสบตา
คือมันเป็นซีนที่แบบ
หมายถึงว่าในทุกซีนฮะมันแสบตามาก
นี่อมยิ้มขนาดนี้เลยนะ
<laughs>
<laughs> หนูอมยิ้มขนาดนี้เลยนะ
คือมันเป็นซีนที่ทุกคนดูถ้าได้ดูพร้อมกันนะมัน ว้าวเลยอะ
คือผมพูดตรงผมแอบเห็นมาแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ขี้โกงอะแอบไปดูก่อนนะหนูก็อยากดู
ผมจะปิดตา
จะให้พี่ซี spoil ว่า
ด้วยอะ
เชื่อเลยถ้าหนูมายกมือมาปิดตา
ทุกคนจะ spoil หมด เฮ้ย
ไม่มีทาง
หนูปิดแน่
แสดงว่าต้องมีความเขินแน่เลยแฟนๆต้องเตรียม
<laughs> เขินแน่เลยครับ
ผมดูแล้วเขินฮะ
อะไรไปคะหมอนจะจิกคอไหมอะหรือยังไงดีอะ
มันยิ่งกว่านั้นนะฮะบอกไงดีมันบอกแล้วก็ว่า spoil หมายถึงว่ารวมๆกับ EP นั้นสนุกมากครับผม
ขอดูเลยได้ไหม
ไม่ได้เราต้องดู EP 5ก่อนนะทุกคน
อ่ะงั้น spoil EP 5หน่อยค่ะวันเสาร์นี้เนาะ
ใช่ spoil
อ๋อ spoil EP 5
EP 5วันเสาร์นี้นะฮะก็ อย่างที่ใครที่ดู EP 4แล้วก็เห็นชลันได้โดนห้าม ไม่ให้ดูแลคณินแล้วครับผมเราก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับผมเ
อืม
แต่ไม่ได้ทำตามหัวใจ
ดี๋ยวก็มาดูกันว่า หน้าที่ของหัวใจครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าชลันจะ ดำเนินเรื่องยังไงลายลักษณ์สัมพันธ์ความสัมพันธ์ความรักของคณินกับชลันจะเป็นยังไง
นี่ไง
จะเข้มข้นขนาดไหน
หน้าที่กับหัวใจถ้าให้เลือกเขาก็เลือกหน้าที่อยู่แล้วเขาไม่ได้เลือกหัวใจครับ
เฮียเอาจริงถ้าพูดตรงถ้าเป็นซีพฤกษ์ที่เป็นชลันเลือกหัวใจ
แต่ถ้า เป็นพี่ซีเลือก
อันนี้บอกว่าถ้าเป็นซีพฤกษ์เล่นชลัน
อ๋อถ้าเป็นซีเลือกหัวใจ
ก็เลือกหัวใจครับผม
อ่ะ
เพราะว่าไม่ทำตามหน้าที่หรอกผมชอบแหกกฎ
อ๋อโอเคโอเคยอมยอมก็ดีครับก็ดีแต่ว่าชลันน่ะไม่เลิศ
เป็นเลิศใช่ไหมสู้เฮียไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เลิศ ใช่
ไม่เลิศเรื่อง
ชลันไม่เลิศสู้เฮียไม่ได้เลยชลันไม่เลือกหัวใจเขาเลือกหน้าที่
เอาจริง นุนิวอ่ะก็สู้คณินไม่ได้แม้แต่นิด
ฮะ ทำไม
เดี๋ยวก็รู้
ยังไงซีอยากรู้แล้วว่า
ไม่อยาก spoil เยอะ
หมายถึงเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ถึงทุกเรื่อง แต่บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่าภาพสวยแล้วก็ทุกคนแบบว่าใส่สุดมากสำหรับเรื่องนี้หลายคนที่ยังไม่ดูก็ฝากด้วยนะรับรองว่าสนุกแน่นอน
<laughs> อืม
อ่ะอยู่ฟังหน่อยไหมคะแล้วเดี๋ยวมี คอนเสิร์ตด้วยเนาะ
อ๋อใช่ครับอ่ะก็ฝากEP
ทัวร์
5ก่อนละกันครับวันเสาร์นี้นะก็จะได้เห็นความดื้อความอะไรของคณินเพิ่มขึ้นแหละ ใช่เพราะว่าเราเริ่มโดนจับแยกให้ห่างกันแล้วก็ดูว่าน้องคณินจะทำยังไงต่อไปนะครับแล้วอาจจะมีการไปตามกันเกิดขึ้นแล้วเราจะตามแล้วเราจะใช้อำนาจยังไง
เอออำนาจในมือ
ก็รอดูเลยครับ EP 5
เขาชอบ character เนี้ยเขาเอามาใช้ชีวิตจริงด้วยตอนเนี้ย
เอาเรามีอำนาจเราก็ต้องใช้สิในเรื่องหนู
ในเรื่อง
ใช้ยังไง
ยกตัวอย่างนอกเรื่องหน่อยอำนาจที่เอามาใช้นอกเรื่องเนี่ย
เอา หนูไม่ได้ใช้อำนาจนอกเรื่องนะ
ไม่ได้ใช้อำนาจนอกเรื่องแต่หมายถึงว่า แต่นิสัยความแบบว่า
ทำไมอ่ะวีนเหรอ
ท่านชาย
<laughs> ไม่มีหนูไม่ได้เป็นท่านชาย
แต่ไม่ได้ใช้อำนาจ แบบนั้นหรือสั่งหรืออะไรทั้งนั้นแต่แบบ
<laughs>
อะไรนะฮะ ต้องดูเรื่องก่อนว่าเรื่องอะไร
มีเรื่องอะไรที่จะไม่ยอม
เผื่อเขาสั่งอะไรเรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยยืมเงินอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไม่ต้องยืมมั้งขอ
เขาไม่ได้ยืมหรอก เขาน่าจะแบบ
<laughs> หนูมีแล้ว <laughs> โอเคครับฝาก EP 5ด้วยแล้วก็ ฝากคอนเสิร์ตนุนิวด้วยละกันครับเดี๋ยวจะไปเริ่มไปทัวร์ที่ตามต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้ไปแค่ที่เดียวด้วยไปตอนนี้มีแบบหลายที่มากๆเลยหลังจากนี้ก็อีกหลายเดือนเลยครับใครที่สะดวกไปก็อยากให้ไปดูกันครับ Dreamcatcher ก็จะยกไปที่ต่างประเทศเลยถือซะว่าได้ไปเที่ยวด้วยได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วย
ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูนะฮะเพราะว่าหนูน่าจะเหนื่อยแน่นอนก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆ
แต่ต้องพี่ซีต้องไปตามไปให้กำลังใจด้วยใช่ไหม
อะไรนะฮะ
พี่ซีต้องตามไปให้กำลังใจ
จริงๆผมก็อยากไปทุกประเทศเหมือนกันนะถือว่าเป็นการแบบพักผ่อนแล้วไปให้กำลังใจหนู
ไปเที่ยวด้วย
แต่จะว่างไหมถ้ามีโอกาสถ้าว่างก็อยากไป
ฝากหนังด้วยครับ
ใช่อ่าน
ออนปลายปีเข้าโรง
โปสเตอร์มาแล้วโปสเตอร์มาแล้ว
เรื่องดีว่าราวีนะครับ
แล้วว่าโปสเตอร์ออกมาก็น่าดูแล้วว่าคำโปรยออกมาก็น่าดูแล้วว่า
ตีว่า ดูท่าหนูโพสก่อนหนูโพส้ท่าไหนนะ
เลิศโอ
ไหนดูสิโพสหน่อยโพสหน่อย
อะไรนะอย่างนี้ป้าอะไรนะ ที่ยื่นมือ
เออ
หนูโพสท่านี้ อันนี้จับแบบนี้แล้วก็มีอีก1 2 3 คนเรามาเป็นแก๊งนะครับสนุกมากเนื้อเรื่องแบบตลกมากๆเลยอยากให้ทุกคนรอดูนะครับ10น่าจะ10
เออ อลังการ
ธันวานี้นะครับแต่ช่วงปลายปีแน่นอน
โอเคค่ะ
หมดแล้วครับ
ค่ะ
หมดแล้วหรือเปล่า
มีอีกว่าเฮ้ยวันเสาร์นี้หนูขึ้นเวทีกับพี่แอม
หมดแล้ว
อ๋อใช่คอนเสิร์ตพี่แอม
อ๋อ <laughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้ เต็มไปเรียบร้อยแล้วหมดแล้วหรือยังแต่คิดว่าเต็มแล้วแหละครับ <laughs> แต่ว่าเสาร์นี้วัน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับจะได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตพี่แอมใช
อลังการมากแต่ละคน
่ ก็รับรองว่าได้เห็นการ collab ของศิลปินหลายท่านแน่นอนเพราะว่าวันนั้นก็มีหลายคนมากๆหลายท่านมากๆเลยที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตนั้นนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย ร้องหลายเพลงด้วยครับ
เพลงเยอะมาก
ไปไหมคะเฮียไปไหมคะ
ผม อยู่ต่างประเทศฮะ <laughs> บอกเลยแล้วกันไม่ได้อยู่ไทยก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจห่างๆให้ จากต่างประเทศ ที่ไม่ไกลไม่ไกล
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะค
ครับผม
ขอบคุณ
บ๊าย
ะ
ครับ
บายไลน์หน่อยบ๊ายบายไลน์หน่อยบ๊ายบายไลน์หน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หลายๆหลายๆขอบคุณครับผม
หมุนตัวหมุนตัวโชว์หลังโชว์หลัง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โอ้ย เริ่มเย็นแล้ว
ขอพันนี่แบบถือรางวัลหน่อยได้ไหมลูก
ถือรางวัล
อ่ะขอกล้องนี้หน่อยนะมือถือ
แป๊บนึงนะครับโอ้ย
ครับ
หนัก
อุ้ยอ่ะโอเคมาหนึ่งสองสามมาเอาพี่น้องสีไม่เต็มเห็นไหม
ก็ไม่ เอา ก็ไม่เอาก่อน ไม่สวยเลยก็ไม่เอา
สองสีไม่สวยอ่ะพี่จอย
ก็พี่จอย สวยมาก1 2 3 1 2 3 1 2 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับ
นี่นะ
มองกลางฮะ
อีกทีหนึ่งครับหนึ่งสอง
หนูไปไหนแล้วซ้ายนะ
อืม ครับ
Welcome to Star Society.